สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาแจกอั่งเปานะครับแล้วก็มาอัปเดตเกี่ยวกับแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับที่ตอนนี้นะมีการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับนี่ทุกคนนะมันขึ้นว่า Google Play Store นะคือการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับมันเคยเกิดขึ้นแล้วนะในส่วนของรอบที่แล้วหนึ่งครั้งแล้วก็ผมก็เคยออกมาประกาศแล้วทุกคนนะวันนี้ก็มีอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับวันนี้มาแจกนะในส่วนกิจกรรมแจกอั่งเปาหรือกิจกรรมแจกซองอั่งเปาฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วก็มาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินนะครับที่ตอนนี้มีการแจ้งเตือนนะครับซึ่งมีการแจ้งเตือนประมาณ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาแล้วทุกคนนะวันนี้ก็มีการแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าให้เราถอนติดตั้งแอปที่เป็นอันตรายซึ่งผมจะอธิบายในคลิปวิดีโอนี้นะครับว่าเราควรที่จะถอนหรือไม่จำเป็นที่จะถอนไม่จำเป็นที่ต้องถอนนะครับผมนะก็คำตอบอยู่ในคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกี่ยวกับคอนเทนต์หรือวิธีการหาเงินนะไม่ว่าจะเป็นการหาเงินออนไลน์จากแอปหาเงินฟรีเว็บไซต์หาเงินฟรีงานออนไลน์ในหน้า Affiliate นะฟรีแลนซ์แล้วก็ยูทูบเบอร์แล้วก็การหาเหรียญคริปโตเคอเรนซี Bitcoin Ethereum นะครับ Solana Dogecoin ก็สามารถที่จะมากดติดตามช่อง ANC Studio ได้เลยนะครับแล้วก็ท่านใดที่สนใจรับอั่งเปานะครับก็ติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับก็มีการแจกอั่งเปาด้วยเช่นกันนะครับโอเคทุกคนนะครับมาเรื่องการแจกอั่งเปาก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนนะผมทำคลิปหนึ่งนะที่ว่าจะแจกอั่งเปาแล้วก็ผมลืมใส่ลิงก์ซองอั่งเปานะแล้วก็ผมก็ทำคลิปทดแทนแล้วในส่วนของช่วงประมาณ อ่าหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีที่ผ่านมาเมื่อกี้เองนะผมก็ลงคลิปแล้วก็แจกอั่งเปาแล้วหนึ่งครั้งและตอนนี้ผมก็จะแจกอีกหนึ่งครั้งนะเพราะว่าผมตั้งใจว่าจะแจกวันละหนึ่งซองด้วยกันหรือวันละหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีทุนนะอินชาอัลลอฮ์ก็จะแจกต่อไปเนาะก็ตรงนี้นะครับวันนี้ก็จะมาแจกอีกครั้งหนึ่งกติกานะครับก็เหมือนเดิมเลยเนาะเหมือนกับเมื่อคืนเลยนะครับวิธีการรับซองอั่งเปานะครับก็คือมาที่ YouTube แล้วก็สมมติว่าผมแจกของวิดีโออันนี้นะสมมติว่าสมมติอ่าอันนี้คือผมไม่ได้ผมไม่ได้ใส่ลิงก์เนาะสมมติผมแจกวิดีโออันนี้แล้วกันเนาะอ่าแล้วก็นะครับผมจะแจกไว้ตรงไหนนะผมจะ ให้เราไปที่ว่าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มาที่ว่าเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะแปะลิงก์ซองอั่งเปานะครับนะแถวแถวนี้ทุกคนนะ แถวแถวข้างล่างนี้ทุกคนนะก็คือผมหาผมจะแปะลิงก์ไว้อาจจะเป็นแถวแถวนี้ก็เป็นไปได้นะส่วนใหญ่ผมจะแปะไว้แถวแถวนี้มากกว่านั่นเองทุกคนนะก็นำมากดรับได้เลยนะในส่วนของอั่งเปาอันนี้นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนคลิปนี้นะก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปนะหาเงินฟรีนะเป็นแอปอันนี้ทุกคนนะมันขึ้นการแจ้งเตือนอันนี้นะครับซึ่งมันมีหลายแอปเนาะถ้าว่าเราอยากรู้ว่ามีแอปอะไรบ้างเนาะให้เรามาที่ Play Store ของเราถ้าอยากรู้ว่าในส่วนของโทรศัพท์ของเรามีแอปไหนบ้างที่เข้าแจ้งเตือนนะมาที่ Play Store แล้วก็มาที่ตรงนี้นะที่เป็นรูปภาพแล้วก็มาที่คำว่าการดำเนินการที่แนะนำนะครับกดเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับตรงนี้นะ นี่ทุกคนนะเขาก็จะบอกนะครับว่าอ่ามีในส่วนของการตรวจสอบความปลอดภัยนะพบปัญหาร้ายแรงนะครับตรงนี้เนาะ ซึ่งนะครับมันก็จะบอกนะว่ามีความเสี่ยงด้านไหนบ้างนะก็คือว่าให้เรานำมาดูตรงนี้นะ ว่าอุปกรณ์ของเรานะอันนี้คืออุปกรณ์ของผมนะเป็นโทรศัพท์ผมใช้ Xiaomi นะ สิบ ที Pro นะก็สามารถที่จะบรรจุไว้ในส่วนของแอปหลายแอปมากนะผมเลือกเป็นในส่วนของพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกด้วยกันนะสามารถที่ที่จะดาวน์โหลดแอปมากมายทุกคนนะมาที่เปิด Play Protect นะตรงนี้นะครับก็จะพามาที่หน้านี้เนาะหรือจะมาที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับที่ตรงนี้แล้วก็มาที่คำว่าจัดการแอปและอุปกรณ์นะครับแล้วก็จะเจอตรงนี้นะครับอุปกรณ์ของคนมีความเสี่ยงกดตรงนี้ไปพบแอปที่เป็นอันตราย สิบเก้า แอปด้วยกันนะกดตรงนี้เลยนะมันก็จะพามาที่ตรงนี้นะครับก็เขาว่าปิดปิดใช้แอปที่เป็นอันตรายแล้วนะก็คือแอปที่เขาปิดเพราะว่าเขาว่าเป็นอันตรายนะครับนี่ทุกคนนะก็ Jelly Class นะครับอ่า Crazy Farm นะครับอ่าเขาก็ปิดก่อนนะถ้าสมมติว่าเราถ้าเขาปิดหมายความว่าอะไรหมายความว่าที่ในแอปของเราตอนนี้ไม่มีนะในแอปที่เขาปิดคือไม่ไม่มันไม่แสดงเลยทุกคนนะแต่ถ้าเราอยากเล่นต่อก็ได้นะถ้าเราอยากเล่นต่อก็ได้เราก็เปิดคำว่าเปิดใช้แอปนะก็สามารถเล่นต่อได้นะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างเนาะหนึ่งการจับคู่สัตว์นับรับเหรียญสอง Jelly Class สองพันยี่สิบสามนะสาม Crazy Farm Lucky Game Fish Master นะการแข่งขันสองพันสี่สิบแปดรับเหรียญ Ocean Match นะครับ Happy Match นะครับอ่า Lucky สองพันสี่สิบแปดแล้วก็ Lucky Manor นะแล้วก็ Magic Farm Private Captain นะ Happy Pop Star นะครับ Lucky Card นะครับ Farm Match Super Land Lady Tree Max นะครับ ใหม่การแข่งขันสองพันสี่สิบแปด New Fruit Match นะครับอ่ามีแค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะลองไปค้นหานะ ผมจะลองค้นหาแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าอ่าเอาอะไรเดียผมจะลองค้นหาแอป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 ไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะดูอ่า Crazy Farm ก็แล้วกันตรงนี้นะครับผมนะ จากการที่เราค้นหา Crazy Farm นะตอนนี้มันไม่เจอทุกคนนะเป็นแอปที่เราติดตั้งแล้วนะมันไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองหาแอปอ่า Super Land Lady นะครับสำหรับ Super Land Lady ก็ไม่เจอเหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะแสดงว่าอะไรเอ่ยนะแสดงว่าแอปที่เขาปิดใช้งานก็คือว่าแอปที่ไม่เจอในส่วนของ Google Play Store นะครับในส่วนของแอป Farm Match ก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับผมนะก็คืออันนี้คือประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับนะครับ อยากจะบอกว่าแอปเหล่านี้นะครับ ที่เรานั้นค้นหาไม่เจอนะ มันเป็นเพราะอะไรนะ มันเป็นเพราะว่าทางแอปนั้นเขาไม่ได้ไปอัปเดตของ Google Play Store อาจจะมีในส่วนของเงื่อนไขกฎเกณฑ์ของ Google Play Store และเขาไม่ได้อัปเดตอะไรพวกนี้นะ ทาง App Store ก็เลยเอาออกนะครับ มันคล้ายๆนะครับผมนะกับแอปที่ผ่านๆมานะผมนะที่เคยเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่น Novela นะครับอาเคซินนะครับที่เคยเกิดขึ้นเมื่อก่อนนะครับผมนะก็หายไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็หลังจากที่เขาอัปเดตมามันก็กลับคืนมาเนาะแอปเหล่านี้ Gemcash Starcoin ก็เหมือนกันเมื่อก่อนก็เคยเกิดขึ้นเหมือนกันนะมันก็หายไปเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายก็กลับมาสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะหลังจากที่เขาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปนะครับอ่าก็ตามนั้นแล้วกันเนาะผมคิดว่าเนาะทุกแอปที่มันมีการแจ้งเตือนนะตอนนี้นะครับผมในทางที่ดีเนาะผมคิดว่านะเราก็ไม่ต้องไปเปิดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะเปิดจะเล่นเกมก็ไปเปิดใช้งานแอปได้เหมือนกันนะครับตัวนี้เนาะเพราะว่าทุกแอปนะที่เราเล่นนั้นก็คือว่าเราก็ ตอนที่เราติดตั้งนะเราก็สามารถดูได้ว่าเราให้เข้าถึงข้อมูลอะไรบ้างอย่างเช่นแอป Crazy Hero แล้วกันตอนนี้ฮิตมากเนาะหลายคนก็เล่นอยู่นะครับ ก็กดค้างไว้แล้วก็ไปที่คำว่าข้อมูลแอปนะครับ นี่นะ เราสามารถตรวจได้นะตรงนี้นะว่าเราอนุญาตอะไรบ้างนะครับ การอนุญาตแอปนะกดเข้าไปเนาะ อ่ะนี่ทุกคนนะ ถ้าเราอนุญาตอะไรบ้างเหมือนอันนี้คืออนุญาตให้ทางแอปนะเข้าถึงข้อมูลตำแหน่งของเราอยู่ว่า แอปก็จะรู้ว่าตอนนี้เราใช้งานอยู่เราอยู่ที่ไหนตอนนี้นะครับอยู่จุดไหน โทรศัพท์เขาสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลในบัญชี โทรศัพท์ของเราก็คือข้อมูลเกี่ยวกับเบอร์โทรพวกนี้นะเบอร์โทรรายชื่อติดต่อนะ แล้วก็การโทรศัพท์นะตรงนี้แล้วก็ไฟล์แล้วก็สื่อก็คือว่าสามารถเข้าถึงในส่วนของไฟล์แล้วก็สื่ออย่างเช่นรูปภาพของเราพวกนี้แหละทุกคนนะอ่าอันนี้คือตัวอย่างเนาะแล้วก็สมมุติว่าแอปอะไรต่อ Lucky อ่า Lucky Sudoku นะครับเขาเข้าถึงอะไรบ้างนะแล้วก็มาดูตรงนี้ได้นะ การอนุญาตแอปนะครับอ่าก็อันนี้ไฟล์แล้วก็สื่อก็คืออนุญาตนะส่วนกล้องถ่ายรูปก็คือไม่อนุญาตเนาะเราสามารถที่จะไม่อนุญาตได้กดตรงนี้ไปปั๊บแล้วก็ไม่อนุญาตก็ทำได้เหมือนกันนะแล้วแต่เราเนาะก็ขึ้นกับว่าเรานั้นอนุญาตอะไรบ้างตรงนี้นะครับผมนะถ้าแอปไหนที่เราไม่อยากให้เข้าถึงส่วนไหนเราก็กดไม่อนุญาตได้นะครับตรงนี้เนาะอ่า list go นะ list go นะครับก็อันนี้นะครับก็มันเข้าถึงไฟล์เอ้ยมันไม่ได้อนุญาตใดๆเลยนะครับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็ดู Crazy Hero ใหม่นะเมื่อกี้ อ่า อ่าลืมบอกไปเลย Crazy Hero คือไม่ได้อนุญาตสิทธิ์อะไรทุกคนนะ อนุญาตตรงนี้คือไม่ให้สิทธิ์ใดๆเลย แต่ว่าที่เขาขอคือเขาขอเข้าถึงตำแหน่งโทรศัพท์ไฟล์โทรไฟล์แล้วก็สื่อผมก็ไม่ได้ให้เนาะ เมื่อกี้ผมให้แอปไหนเมื่อกี้แอป Lucky Sudoku ใช่ไหม อ่า เราไปปิดได้นะครับ อ่า ผมจะไปปิดหน้านี้ไฟล์แล้วก็สื่อนะ กดไม่อนุญาตทุกคนนะ ออกไปนะครับ ก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะ เราสามารถใช้งานได้แอปแอปได้ไหมกดเข้าไปดูนะ แล้วก็ลองดูนะว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่าทุกคนนะ อ่าทุกคนนะเดี๋ยวอันนี้มันขึ้นในส่วนของ อ่าโฆษณากดเข้าไปปิดไปเนาะนี่ทุกคนนะก็ยังสามารถใช้งานได้เนาะยังสามารถเล่นเกมได้นะครับนี่ทุกคนนะ อ่าก็เล่นเกมได้ปกตินะครับอ่า อันนี้ก็อ่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นตาหนึ่งแล้วกันเนาะไหนๆก็เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับอ่า อันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้สีฟ้ามีแล้วอันนี้อ๋อสีเขียวไหม อ่าตรงนี้แหละโอเคเรียบร้อยนะ อันนี้ก็คือตรงนี้มีแล้วสีฟ้ามีนี่นี่ไม่มีสีเขียวไม่มีนะครับ สีฟ้ามีสีเขียวมีสีชมพูมีแล้วก็สีส้มไม่มีอ่านี่ทุกคนนะก็เล่นได้ปกตินะครับผมนะก็แนะนำนะครับอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคนเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นโทรศัพท์ของคุณนะฉะนั้นก็นะครับผมนั่นก็คือขึ้นอยู่กับเรานะว่าเรานั้นต้องการที่จะให้ระบบนั้นเข้าถึงข้อมูลหรือเปล่านะครับตรงนี้เราก็ไปตั้งค่าได้แล้วก็ในส่วนของแอปนั้นเราจะลบหรือเปล่านั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณแล้วหรือยังไม่ใช่ดิขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองนะถ้าคุณเปิดใช้งานแอปก็สามารถที่จะใช้งานแอปได้เลยถ้าคุณกดถอนการติดตั้งก็สามารถที่จะมันก็ลบการติดตั้งแอปนั้นเลยเนาะแต่ถ้าคุณอยากรอก็ปล่อยไว้แบบนี้แล้วก็ค่อยมารอตอนที่สามารถใช้งานแอปได้แล้วนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ในสองคลิปนี้เนาะอั่งเปาก็อย่าลืมนะไปรับกันด้วยเนาะอยู่ในรายละเอียดคลิปนะครับโอเควิดีโอนี้นะครับก็ฝากฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้กันด้วยนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ